ลาลา Money Expo
กลับมาอีกครั้งค่ะกับงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เชียงใหม่ 2014 โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 9 แล้วค่ะ ซึ่งก็มีเหล่าบรรดาสถาบันการเงินต่างๆนั้น เขาได้นำโปรโมชั่นและผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆ มานำเสนอให้แก่คุณผู้ชม และในวันนี้เองค่ะปุ้ยก็มีโปรโมชั่นเกี่ยวกับเงินฝากอัตราดอกเบี้ยสูงมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ซื้อรถผ่อนมอเตอร์ไซค์กู้เพื่อ
เริ่มต้นกันที่ธนาคารกรุงไทยค่ะ นำโปรโมชั่นเงินฝากถึงใจวัยเกษียณ 2014 ระยะเวลาฝาก 60 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูง 4.10% และยังมี KTB Zero Tax Max เงินฝากปลอดภาษี ระยะเวลาฝากเท่ากันทุกเดือน เดือนละ 1 ครั้ง 24 เดือนค่ะ อัตราดอกเบี้ย 2.95% ฝากระยะเวลา 36 เดือน อัตราดอกเบี้ย 3.20% และฝากระยะเวลา 48 เดือน อัตราดอกเบี้ย 3.45% ค่ะ
ทุกฝันของคุณให้เป็นจริงจะทำเรื่อง
มาดูกันทางด้านของธนาคารธนชาตกันบ้างค่ะ ที่ก็ได้มีโปรโมชั่นเงินฝากปลอดภาษีมาฝาก จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามค่ะ
ลงทุนทองคำกองทุนมากมาย
เพียงคุณผู้ชมแวะใช้บริการเงินฝากปลอดภาษีมหาเศรษฐี ระยะเวลา 24 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงสุด 3.50% รับฟรี หมอนโมนิโอ 1 ใบค่ะ
มีให้คุณที่เดียวที่ Money Expo
และสำหรับใครที่ต้องการอยากจะรับดอกเบี้ยเงินฝากตั้งแต่วันแรกค่ะ พลาดไม่ได้เลยกับบูธของธนาคาร CIMB ไทย
เพราะด้วยแคมเปญเงินฝากประจำ 8 เดือนดอกเบี้ยทันใจของธนาคาร CIMB ไทย ฝากเริ่มต้นตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไป รับดอกเบี้ย 3% ต่อปี และที่สำคัญนะคะ รับดอกเบี้ยตั้งแต่วันแรกที่ฝากด้วยค่ะ
Money Expo
และอีกหนึ่งธนาคารที่น่าสนใจ นั่นก็คือธกส.ซึ่งก็ได้มาร่วมในงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เชียงใหม่ในครั้งนี้ค่ะสำหรับพี่น้องชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงนั้นนะคะ ก็สามารถมาเปิดบัญชีเงินฝากกับธกส.ได้ โดยธกส.นั้นก็ได้ให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากสูงถึง 3% ด้วยกัน
ซื้อบ้านหรือกู้ซื้อรถผ่อนมอเตอร์ไซค์
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นำบริการจองสิทธิ์ฝากเงิน เงินฝากยินดีให้ฟรี 2 เดือน มาฝากคุณผู้ชมในงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เชียงใหม่ 2014 ค่ะ รับฝากขั้นต่ำ 50,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาท รับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสูงสุดถึง 3% ต่อปีค่ะ
ปิดท้ายกันที่บูธของธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีโปรโมชั่นแล้วนะคะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเองเขายังมีของแจกของแถม มาให้พี่น้องชาวเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ
ได้ทุกอย่างลงทุนในหุ้นประกันตรา
เพียงคุณผู้ชมแวะเปิดบัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ ฝากเงินตั้งแต่ 20,000 บาท รับทันทีหมอนผ้าห่มค่ะ หรือเปิดบัญชีเงินฝากประจำ ฝากตั้งแต่ 50,000 บาท รับทันที ร่มกรุงศรี และถ้าเปิดบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน หรือ 36 เดือน ฝากเดือนละ 2,000 บาท รับทันทีกระเป๋าทาวเวลแบ็คค่ะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษในงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เชียงใหม่ 2014 ครั้งที่ 9 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นกลับมาพบกับปุ้ยได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่าพลาดนะคะไปเดินเที่ยวชมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เชียงใหม่ 2014 ครั้งที่ 9 ได้ ในระหว่างวันที่ 7-9 พฤศจิกายนนี้ ที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต
พบกัน 7-9 พฤศจิกายนนี้ เชียงใหม่ฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต จัดโดยการเงินธนาคาร
Money Expo.